หน่วยการเรียนรู้ชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพกับสิ่งมีชีวิต สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากเนื้อหาการเรียนหลายๆบทที่ผ่านมา น่าจะพอที่จะทำให้เพื่อนๆมีความเข้าใจในเรื่อง ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตกันพอสมควรนะคะ และเรื่องราวของบทนี้ยังเป็นเรื่องราวของความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตอยู่เช่นเดิมค่ะ บทนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องความหลากหลายทางชีวภาพกับสิ่งมีชีวิตค่ะ นั่นแน่ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่ามีเรื่องอะไรรอเพื่อนๆอยู่บ้าง อดใจรอสักครู่นะคะ ก่อนก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนค่ะว่า ความหลากหลายทางชีวภาพนั้นหมายถึงอะไร แล้วมีผลกระทบอย่างไรกับสิ่งมีชีวิต รวมทั้งตัวเราด้วยค่ะ เรามาหาคำตอบกันทีละประเด็นนะคะเพื่อนๆ มาหาความหมายกันก่อนนะคะ แล้วไปดูกันว่าความหลากหลายทางชีวภาพนั้นแบ่งออกเป็นกี่ระดับค่ะ ความหลากหลายทางความหลากหลายทางชีวภาพก็คือ ความมากชนิดของสิ่งมีชีวิตที่มาอาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณใดบริเวณหนึ่งนั่นเองค่ะ นั่นก็หมายความว่าบริเวณใดมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่หลายชนิด บริเวณนั้นก็มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงค่ะ ซึ่งความหลากหลายซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพนั้นก็แบ่งได้เป็นสามระดับนะคะเพื่อนๆ ดังนี้ค่ะ ความหลากหลายของระบบนิเวศ ความหลากหลายของชนิดพันธุ์ และความหลากหลายทางพันธุกรรมค่ะ ความหลากหลาย ความหลากหลายของระบบนิเวศ เกิดขึ้นจากการที่ระบบนิเวศต่างๆ มีลักษณะทางกายภาพ รวมทั้งชนิด และจำนวนของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศที่แตกต่างกัน เมื่อลักษณะทั้งหมดมาอยู่รวมกัน จึงทำให้เกิดเป็นความหลากหลายขึ้นค่ะเพื่อนๆ ในระบบนิเวศแต่ละแห่งจะมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่แตกต่างกันไป ตามลักษณะของระบบนิเวศ ตัวอย่างนะคะ ในระบบนิเวศทะเลทราย มีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่หลายชนิดค่ะ เช่น ต้นกระบองเพชร กิ้งก่าทะเลทราย งูหางกระดิ่ง และสุนัขจิ้งจอก เป็นต้นค่ะ ความหลากหลายทางพันธุกรรม หมายถึง สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน จะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกัน เป็นผลทำให้เกิดความหลากหลายในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ หากเพื่อนๆสังเกตจะพบว่าเสือมีหลายสายพันธุ์ด้วยกันบนโลกใบนี้ค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราได้ทราบไปแล้วว่า ความหลากหลายทางชีวภาพคืออะไรนะคะ และยังได้ทราบแล้วด้วยว่าแบ่งออกเป็นสามระดับค่ะ แต่เรายังมีคำถามค้างไว้อีกหนึ่งคำถามค่ะ จำได้ไหมคะเพื่อนๆ ที่เราสงสัยว่าความหลากหลายทางชีวภาพเกี่ยวข้องหรือมีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิต รวมทั้งตัวเราอย่างไร เราลองศึกษากันดูนะคะ ความหลากหลายทางชีวภาพมีผลต่อสิ่งมีชีวิตในทุกๆด้าน นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามที่ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพเปลี่ยนแปลงไป ย่อมจะส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ ถ้าเราสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพไป จะทำให้ระบบนิเวศขาดความสมดุล และเมื่อโลกมีความสมดุลที่น้อยลง ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตบนโลกได้รับความเดือดร้อนนั่นเองค่ะ เอ ก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพอยู่ดีใช่ไหมล่ะคะเพื่อนๆ งั้นให้พี่ยูเรนัสเล่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้น เมื่อระบบนิเวศขาดความสมดุลแบบง่ายๆ ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพนะคะ รับรองหายงงแน่นอนค่ะ
ฟังแต่ทฤษฎีแล้วงง ไม่ต้องกังวลครับ มาฟังตัวอย่างแบบเข้าใจง่ายของพี่ดีกว่า ลองฟังแล้วคิดตามนะครับ สมมุติว่าในระบบนิเวศทุ่งนาแห่งหนึ่ง มีต้นข้าว หนู งู และชาวนา ซึ่งอยู่ในสภาวะสมดุล สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศจะมีการควบคุมกันเอง โดยการกินผ่านห่วงโซ่อาหารเป็นทอดๆ อยู่มาวันหนึ่ง ชาวนาเกิดคิดว่างูเป็นสัตว์ที่อันตรายต่อเขา เขาจึงกำจัดงูออกไป จากทุ่งนาจนหมด เมื่อเวลาผ่านไปประมาณเดือนกว่า จำนวนหนูก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และกัดกินข้าวที่เขาปลูกไว้จนหมด น้องๆคิดว่าจะเป็นอย่างไรครับ แน่นอนครับว่าไม่มีข้าวเหลือให้เขาได้เก็บเกี่ยวเลย เป็นไงครับ ตัวอย่างง่ายๆของพี่ยูเรนัส สรุปได้เลยครับว่าทุกสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศนั้นเกี่ยวเนื่องและสัมพันธ์กันครับ หากขาดความสมดุลก็จะส่งผลเหมือนนิทานของพี่ยูเรนัสนั่นเองครับ แล้วพบกันใหม่นะครับน้องๆ
นอกจากนี้เพื่อนๆคะ ระบบนิเวศใดก็ตามที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ระบบนิเวศนั้นย่อมมีความมั่นคงทางนิเวศสูง ในทางตรงกันข้าม ระบบนิเวศใดที่มีความหลากหลายทางชีวภาพต่ำ ระบบนิเวศนั้นก็จะมีความมั่นคงทางชีวภาพต่ำด้วยล่ะค่ะ ขอขอขยายความเรื่องความสัมพันธ์ของความหลากหลายทางชีวภาพ และความมั่นคงในระบบนิเวศเมื่อสักครู่อีกนิดนะคะเพื่อนๆ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพมากเท่าไหร่ ระบบนิเวศนั้นยิ่งมีความสามารถในการรักษาสมดุลในระบบไว้ได้มาก แม้จะต้องเผชิญกับความผันแปรของระบบ หรือกรณีที่ระบบเกิดการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ มีตัวอย่างเพิ่มเติมให้เพื่อนๆ ต่อเนื่องจากเรื่องหนูนาที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ไปชมกันค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมเพื่อเสริมความเข้าใจนะคะเพื่อนๆ จากระบบนิเวศทุ่งนาที่เพื่อนๆได้ชมผ่านไป ถ้าในระบบนิเวศนั้นมีความหลากหลายมากขึ้น เช่น มีเหยี่ยวอยู่ในระบบนิเวศนั้นด้วย ต่อให้งูถูกกำจัดออกไปหมดแล้ว แต่ก็ยังมีเหยี่ยวอยู่ จำนวนของหนูนาก็จะยังถูกควบคุมไว้ได้ในระดับหนึ่ง จะทำให้ระบบไม่เสียหายไปมากนัก ข้าวอาจจะถูกหนูกินไปบ้าง แต่ก็ยังเหลือให้ชาวนาได้เก็บเกี่ยวไงคะเพื่อนๆ เห็นภาพกันแล้วนะคะ แต่แต่ว่าเพื่อนๆคะ ความหลากหลายทางชีวภาพ ใช่ว่าจะมีเฉพาะด้านบวกเพียงอย่างเดียวเสมอไปนะคะ ความหลากหลายทางชีวภาพบางอย่าง ก็ส่งผลในแง่ลบต่อสิ่งมีชีวิตชนิดอื่น เช่น ความหลากหลายของเชื้อโรคต่างๆ อาทิ เชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราเป็นต้น ที่เป็นสาเหตุของโรคร้ายต่างๆมากมาย เช่น เชื้อ เอช ไอ วี ก่อให้เกิดโรคเอดส์ เชื้อเลปโตสไปโรซิส ก่อให้เกิดโรคฉี่หนู หรือเชื้ออีโคไล ที่ก่อให้เกิดโรคท้องร่วงเป็นต้นค่ะ แต่แต่จากการที่เราพยายามหาคำตอบกันมา เพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพต่อมนุษย์แบบชัดๆนะคะ ซึ่งจะขออธิบายให้เพื่อนๆฟังดังนี้ค่ะ ความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพต่อมนุษย์นั้นมีมากมายมหาศาลค่ะ เนื่องจากมนุษย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวภาพ จึงต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งมีชีวิตด้วยกัน เพื่อการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ มนุษย์จึงใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพในทุกด้าน และใช้มากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วยล่ะค่ะ เพราะนอกจากจะใช้ประโยชน์ด้านอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัยเพื่อความอยู่รอดแล้ว ยังใช้ในการอำนวยความสะดวกสบาย ความบันเทิงและอื่นๆอีกอย่างนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ แต่แนวโน้มของโลกในปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ทราบกันนะคะเพื่อนๆ ว่าระบบนิเวศไม่ค่อยมีความสมดุล รวมทั้งความหลากหลายทางชีวภาพก็หายไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะมาพูดกันถึงสาเหตุจากมนุษย์ที่ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพหายไปกันค่ะเพื่อนๆ สาเหตุจากมนุษย์ที่ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพหายไปมีหลายสาเหตุเช่น การเพิ่มจำนวนประชากรขึ้นอย่างรวดเร็ว ยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ชนิดใดๆ การขยายถิ่นฐาน รวมทั้งการขยายขอบเขตของการใช้ทรัพยากรชีวภาพ เพื่อความอยู่รอด และความพออยู่พอกินมาเป็นความฟุ่มเฟือยอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้มนุษย์ได้ทำลายความหลากหลายทางชีวภาพในอัตราที่เร็วกว่าปกตินับพันเท่าทีเดียวค่ะเพื่อนๆ อีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพหายไปคือ อีกสาเหตุสำคัญที่ทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพหายไปคือ การทดแทนระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูง ด้วยระบบนิเวศที่มีความหลากหลายต่ำ เช่น การตัดถาง พื้นที่ป่าดิบชื้น และปลูกสวนป่าทดแทน ด้วยเหตุผลทางเศรษฐกิจ โดยมีความคิดว่าป่าดิบชื้นมีประโยชน์เชิงเศรษฐกิจต่ำ จึงปลูกสัก หรือยูคาลิปตัสแทนที่ สวนป่าดังกล่าวเป็นระบบนิเวศที่มีความหลากหลายทางชีวภาพต่ำ เนื่องจากมีสิ่งมีชีวิตน้อยชนิด จึงทำให้ระบบไม่ทนทานต่อการรบกวนของสิ่งแวดล้อม เช่น เกิดการระบาดของเชื้อราเป็นต้น มนุษย์จึงต้องเข้าไปดูแลรักษาเพื่อให้ระบบอยู่ได้ เช่น การกำจัดแมลง เชื้อรา อันเป็นฐานของปัญหาการนำสารเคมีเข้ามาสู่ระบบ เป็นผลทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกมากมาย เช่น ดินเสื่อม แมลงที่เป็นประโยชน์ตายไป และสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมเป็นต้น ซึ่งเหมือนกับกรณีการเกษตรเชิงเดี่ยวโดยทั่วไป ในโลกที่มุ่งปลูกพืชชนิดเดียวในพื้นที่กว้างขวาง ดำเนินการขยายพื้นที่เพื่อให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ล้วนเป็นการทำลายความหลากหลายทางชีวภาพของโลกอย่างรุนแรง ในวงกว้างทั้งสิ้นค่ะเพื่อนๆ เมื่อเราได้เมื่อเราได้ทราบถึงสาเหตุและผลกระทบของความหลากหลายทางชีวภาพที่หายไปแล้ว ในช่วงท้ายของบทเรียนนี้ เรามาศึกษาถึงแนวทางการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อให้เกิดความสมดุลกันนะคะ มีมาฝากให้เพื่อนๆได้ศึกษากันสี่แนวทางดังนี้ค่ะ แล้วเราไปศึกษารายละเอียดด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ว่าแต่ละแนวทางเป็นอย่างไร หนึ่ง การจัดระบบนิเวศให้ใกล้เคียงตามธรรมชาติ สอง การจัดให้มีศูนย์อนุรักษ์ หรือพิทักษ์สิ่งมีชีวิตนอกถิ่นกำเนิด สาม การส่งเสริมการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม และแนวทางที่สี่ การเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิตมาอยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมค่ะ แนวทางการอนุรักษ์แนวทางที่หนึ่ง การจัดระบบนิเวศให้ใกล้เคียงตามธรรมชาติ ทำได้โดยการฟื้นฟูหรือพัฒนาพื้นที่เสื่อมโทรมให้คงความหลากหลายทางชีวภาพไว้ให้มากที่สุดค่ะเพื่อนๆ ส่วนแนวทางการอนุรักษ์แนวทางที่สอง การจัดให้มีศูนย์อนุรักษ์หรือพิทักษ์สิ่งมีชีวิตนอกถิ่นกำเนิด เพื่อให้เป็นที่พักพิงชั่วคราวที่ปลอดภัย ก่อนนำกลับไปสู่ธรรมชาติ เช่น สวนพฤกษศาสตร์ ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเค็ม เป็นต้นค่ะ การอนุรักษ์ในแนวทางที่สามได้แก่ การส่งเสริมการเกษตรแบบไร่นาสวนผสม โดยอาจใช้ต้นไม้ล้อมเป็นรั้วบ้าน หรือแปลงเกษตร เพื่อให้มีพืชและสัตว์หลากหลายชนิดมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ถือเป็นการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะเพื่อนๆ ส่วนแนวทางส่วนแนวทางการอนุรักษ์แนวทางที่สี่ที่นำมาฝากเพื่อนๆ เป็นแนวทางสุดท้ายสำหรับบทเรียนนี้ได้แก่ การเปลี่ยนวิถีการดำเนินชีวิต จากแนวคิดวัตถุนิยม สังคมนิยม มาอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งแวดล้อม ด้วยวิถีชีวิตที่พอเพียง และมีจิตอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติในทุกด้านค่ะ ก่อนจากกันไปขอฝากเพื่อนๆซึ่งถือว่าเป็นก่อนจากกันไปขอฝากเพื่อนๆซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะว่าเราทุกคนต้องปลูกจิตสำนึกขึ้นในใจของตนเองเกี่ยวกับการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพเพราะการกระทำใดๆที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นที่ใดบนโลกนี้ก็ตามจะส่งผลกระทบไปทั่วโลก ซึ่งสุดท้ายก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเราเองพบกันใหม่คราวหน้ากับบทเรียนที่น่าสนใจในหัวข้อต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะสวัสดีค่ะ